พาผู้สาวมาผ่อนคลาย ผ่อนคลายจ้า
บ่แม่นแต่ลูกสาวมักเที่ยวเด้ แม่ของอุ๋งอิ๋งก็มักเที่ยวมักเลาะคือกันจ้า แม่บอกว่าให้กำไรชีวิตเจ้าของว่าซั้น ผู้ สว สูงวัยไปหาเลาะหาเที่ยวตามประสาคน สว พะนะ พี่น้องเคยขี่โอโลนซาบ่ โอโลนซาก็คือชิงช้าบ้านเฮานี่ล่ะจ้า แม่เขียวลาวอยากย้อนยุคว่าซั้น ขี่โอโลนซาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ปล่อยใจไปตามลม มากินกาแฟในคาเฟ่จังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อนร่วมทริปของแม่เขียวก็คือ คุณแม่สมปอง เพื่อนสนิทของแม่เขียวนั่นเอง เห็นคุณแม่สมปองอยู่ไส ก็ต้องเห็นคุณแม่เขียวอยู่หั้นจ้า ถ้าแม่เขียวกับแม่สมปองได้เจอกัน ก็ต้องพากันหาเลาะ แล้วกะเมนูเด็ดที่แม่เขียวชอบก็คือส้มตำนั่นเอง
แม่นเฒ่าแล้วก็เป็นเด็กน้อย ความสุขเล็กน้อยจ้า ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ตามภาษาเนาะ
ระหว่างรอแนวกิน แม่เขียวกับแม่สมปองก็ย่างหาเลาะ เห็นส้างบัดนี้ ส้างมีน้ำพร้อม ส้างสมัยโบราณพะนะ บ้านพี่น้องมีบ่น้อส้างนี่ เอิ้นว่าจั่งใด เอิ้นว่าส้างคือบ้านอุ๋งอิ๋งบ่น้อพี่น้อง ย่างเมื่อยแล้ว ขี่ชิงช้าเมื่อยแล้ว ขี่โอโลนซาเมื่อยแล้ว อาหารที่สั่งไว้ก็ออกมาพอดี มีพลขับพร้อม ป๋าคมก็ไปนำ เมนูวันนี้สุดๆ พิเศษก็คือ ส้มตำและข้าวผัดนั่นเอง อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งและครอบครัวด้วยนะคะ